มาลัยถักดอกปีบหรือดอกกาสะลอง หรือในภาษาอีสานบางพื้นที่จะเรียกดอกก้านของนะคะ เป็นดอกไม้ในความทรงจำของหลายๆท่านเลยค่ะ ในส่วนตัวแล้วตอนสมัยเด็ก ก็คือแม่ชายไปวัดนะคะ แล้วก็ที่วัดจะมีดอกไม้ชนิดนี้ ร่วงหล่นเต็มพื้นเลยค่ะ แล้วก็ เรากับพี่ๆก็จะเก็บมาถักนะคะ เป็นความทรงจำที่ดีมากๆเลยนะคะ เรากับพี่ก็จะเก็บ ดอก ก้านของเนี่ยค่ะมาถัก พอถักเสร็จเป็นพวงก็จะเอามาเล่นเอา มาทำเป็นมงกุฎประดับไว้ที่หัวอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นความทรงจำที่ดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งในปัจจุบันการถักแบบนี้นะคะ ก็อาจจะเลือนหายไปมากแล้วนะคะ หรืออาจจะไม่มีคนถักได้แล้ว ก็เป็นคลิปที่ เตือนความทรงจำนะคะ หลายๆท่านที่เคยถักนะคะ แล้วก็มีความทรงจำดีๆเกี่ยวกับดอกไม้ชนิดนี้นะคะ นอกจากเป็นดอกไม้ที่มีความสวยงามแล้ว เขายังมีกลิ่นที่หอมมากๆเลยนะคะ ดมในตอนกลางคืนคือผ่อนคลายและทำให้นอนหลับดีมากๆเลยค่ะ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะพาทุกคนที่เคยเล่นเคยถักดอกไม้ชนิดนี้นะคะ มาย้อนวัยความทรงจำของเราค่ะ อย่างน้อยคลิปนี้ก็ เตือนความทรงจำว่าเราเคยถักหรือเคยเล่นดอกไม้ชนิดนี้นะคะ หรือว่าให้เด็กๆรุ่นหลังได้ดูได้ชมนะคะ ว่ามีการ ถัก ดอกไม้ประเภทนี้อยู่นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ ก็ เป็นการเตือนความทรงจำของตัวเองและก็หลายๆท่านนะคะ ที่เคยดอกไม้ชนิดนี้ค่ะ
ถัก เล่นดอกไม้ชนิดนี้